สวัสดีครับพบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญในพูดดีพูดเด่นเน้นสาระกันในวันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึง ตำนานหลวงพ่อรวย หรือสมณศักดิ์ของท่านพระราชทินานามพระครูสุนทร ธรรมนิวิทย์เจ้าอาวาสวัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดความรู้มาจากคณาจารย์รุ่นก่อน ด้วยนามอันเป็นมงคลสูงและศีลาจารวัตรอันงดงามควรแก่การศรัทธาและเคารพเป็นอย่างยิ่ง และเป็นเกจิอาจารย์แนวหน้าในยุคนี้ ที่งดงามไปด้วยปฏิปทาศีลาจารวัตร ดำรงสมณเพศอย่างสมถะ เป็นพระนักปฏิบัติมากกว่าที่จะเป็นพระธรรมกถึก ทั้งเป็นพระนักพัฒนาทำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่วัดตะโก ท่านได้สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อชื่นวัดภาชี ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน ซึ่งสืบทอดวิชาพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติผู้เป็นบูรพาจารย์ที่โด่งดังเลื่องลือกิตติศัพท์ในอดีตจนถึงปัจจุบันเลย ทั้งสืบสายพุทธาคมโดยตรงมาจากหลวงพ่อแจ่ม วัด วังแดงเหนือที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี เป็นหนึ่ง กิตติคุณและชีวประวัติชาติภูมิของหลวงพ่อรวยท่านถือกำเนิดพ.ศ. 2464 เป็นบุตรคนที่ 6 ในจำนวนพี่น้องร่วมอุทรเดียวกันทั้ง 8 คนคือ ชาย 3 หญิง 5 ของคุณโยมบิดามารดา โดยโยมมารดาของท่านคือท่านศิลาสอนฤทธิ์ เป็นบรรพบุรุษของสกุลสอนฤทธิ์นี้เป็นเชื้อสายชาวกรุงศรีสัตนาคณหุตณบ้านตะโกหมู่ที่ 2 ตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับการศึกษาของท่านนั้น ชีวิตในปฐมวัยมีความเป็นอยู่ก็เหมือนกับเด็กชนบททั่วไป คือได้ช่วยเหลือพ่อแม่ในการประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรอันถือได้ว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำมาตั้งแต่บรรพชน และการศึกษา เริ่มขึ้นเมื่อท่านอายุได้ 12 ปีได้เข้ารับการศึกษาเบื้องต้นในโรงเรียนวัดตะโกเพราะเด็กๆสมัยก่อนไม่มีโรงเรียนเหมือนสมัยนี้นะครับต้องเรียนที่วัด และพระเป็นผู้สอน พระสงฆ์นั้นสอนบนศาลาการประเรียนของวัดเลยทีเดียว จนมีความรู้อ่านออกเขียนได้ เมื่อเทียบได้ก็ชั้นประถม4ท่านก็ออกจากโรงเรียนมาสู่เพศพรหมจรรย์ เมื่ออายุ 16 ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตะโกโดยมีพระสมุบุญช่วยเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ในเพศพรหมจรรย์ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ในด้านพระคันธธุระ พระปริยธรรมสามารถสอบได้ ในชั้นนักธรรมตรี อายุครบบวชราวพ.ศ. 2484 ก็อุปสมบทณพัทธสีมาวัดตะโก โดยมีพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หรือหลวงพ่อชื่นเจ้าอาวาสวัดภาชีเจ้าคณะอำเภอภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์พระประหลัดจ้อยเจ้าอาวาสวัดวิมลสุนทรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสมุบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโกในสมัยนั้นเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ปาสาธิโก ครั้นอุปสมบทแล้วอยู่จำพรรษาที่วัดตะโกเรื่อยมา ได้ศึกษาด้านคันธธุระพระปริยัติธรรม เพิ่มเติมจนสอบได้นักธรรมโท ในพ.ศ. 2485 และสอบได้นักธรรมเอกในพ.ศ. 2487 การสืบทอดพุทธาคมหลังจากจบนักธรรมเอกแล้วท่านคิดว่าเพียงพอสำหรับด้านคันธธุระแล้วเพราะพระที่อยู่ตามชนบทบ้านนอกพอที่จะรักษาพระธรรมวินัยเพศพรหมจรรย์ให้รุ่งเรืองและ เป็นนำสอนชาวบ้านได้แล้วท่านก็หันมาสนใจด้านวิปัสสนาธุระโดยมองเห็นประโยชน์ในด้านการปฏิบัติเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ออกเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาเรียนพระกรรมฐานกับครูบาอาจารย์เก่งๆในยุคนั้น เช่น หลวงพ่อชื่นวัดภาชีอยุธยาเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานที่สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเป็นที่รู้จักกันในยุคนั้นซึ่งมีศิษย์ที่ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อกลั่นมากมายเช่น หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่ออั้น หลวงพ่อเผา หลวงพ่อศรี หลวงปู่ดู และหลวงพ่อชื่น ศิษย์หลวงพ่อกลั่นที่กล่าวถึงทั้งหมดนี้ปัจจุบันได้มรณภาพไปหมดแล้ว ซึ่งแต่ละองค์ล้วนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี หลวงพ่อแจ่มวัดแดงเหนือเชี่ยวชาญเวทมนต์ คาถาอาคมได้ถ่ายทอดสรรพวิชาให้หลวงพ่อรวยทุกอย่างเรียกได้ว่าหมดไส้หมดพุงกันเลยทีเดียวนะครับ อาศัยความขยันหมั่นเพียรและความตั้งใจมุ่งมั่นจึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนวิชาที่เล่าเรียน ปฏิบัตินั้นเข้มขลังในพลังแห่งวิทยาคมสูงส่ง กิตติคุณของท่านเป็นพระเกจิที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมชั้นสูง มีความเป็นอยู่อย่างสมณะเชี่ยวชาญสัพพเวทวิทยาคม วัตถุมงคลเข้มขลังเปี่ยมพลังพุทธาคุณมากประสบการณ์ แคล้วคลาดนิรันตรายและเมตตามหานิยมโชคลาภเป็นหนึ่ง ประสบการณ์ที่เล่าขานกันมายาวนานหลวงพ่อรวยนั้นมีฌานสมาธิอันแก่กล้าในกรรมฐาน ตั้งใจเล่าเรียนเพื่อเรียนวิชาให้รวดเร็ว จึงมีความเข้มขลังในวิทยาคมมาก ดังปรากฏมหัศจรรย์หลายอย่างต่อสายตามหาชนเมื่อคราววางศิลาฤกษ์ที่โรงเรียนบ้านตะโกดอนย่านาง ขณะที่พระสงฆ์สวดชยันโตและหลวงพ่อรวยกำลังเจิมแผ่นศิลาฤกษ์อยู่นั้น กำนันแสวงโชคชัยได้ชักปืน9 มม.ยิงข้ามสายสิญจน์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยปรากฏว่ายิงไม่ออก และมีอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าโจทย์ขานกันมานาน นั่นก็คือมีชาวนาคนหนึ่งชื่อนายจำนงบังขจรขณะทำนาอยู่นั้นก็ถูกฟ้าผ่าและก็จมน้ำ ต่อหน้าต่อตาญาติพี่น้อง ทั้ง ญาติทั้งพี่น้องต่างก็ช่วยกันอุ้มขึ้นมาปรากฏว่าเสื้อผ้าไหม้เกรียมจนหมดแต่ในตัวก็ไม่พบบาดแผลใดๆจึงพากันกลับบ้านและใช้สุราพ่นรักษากันตามมีตามเกิด รุ่งขึ้นอาการก็ทุเลา เริ่มลุกขึ้นได้พอฟื้นขึ้นมาก็ทราบว่านายจำนงได้ห้อยเหรียญของหลวงพ่อรวยรุ่นแรกที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองสมณศักดิ์พ.ศ. 2513 เพียงเหรียญเดียวเท่านั้น ความมหัศจรรย์นี้เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างช้านานมิรู้จบ สำหรับคาถามหาลาภของหลวงพ่อรวยนั้น สัมพุชชิตาจะสัจจานิ เกรัสสะพระพุทชิตาสัพพโสคุณาวิภาสัมปโตนะรุตตโมมหาลาภังพระวันตุเม ก่อนจากกันวันนี้เช่นเคยครับ ขอทุกท่านโปรดเถอะครับกรุณาเถอะครับกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจักเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ